นี่เป็นลูกค้า ที่เคยออกรถกับพี่ต่ายไปแล้วนะ ดูได้ตามสบายเลยนะจะถ่ายรูปให้ ที่จะใช้นี่เป็นหลานหรือว่าเป็นอะไรเอ่ย
นะ
คนที่จะใช้รถคันใหม่อะครับ
เออใช้ด้วยกันนั่นแหละแต่ให้ออกเป็นชื่อพ่อ
ใช้ด้วยกัน ออกไปชื่อของคุณพ่ออ๋อโอเคครับ
พอได้ไหม
ได้ครับมาเดี๋ยวดูให้ได้ทุกเงื่อนไขแล้วทีนี้รูปที่ส่งมาเห็นว่าจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรไหม
จ๋าว่าจะเป็นแบบ
อ๋อเอาตามรูปเลยใช่ไหมครับ ได้ครับ
คือดูฟัง
เป็นตัวแซดลองนั่งลองเปิดดูได้ แล้วสีชอบเป็นสีอะไร
สีเทานี่
ถ้าสีเทาก็จะเป็นตัวนี้ ครับ คันนี้ก็เปิดดูได้เปิดได้ดูเลย
อันนี้มันจะลายละแน่
ไม่ลายไม่ลายอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่เขาแรปไว้
เออไม่ยากนะครับ
ครับ เขาแรปไว้แบบโน้นนะครับพอดึงออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยต้องใช้พวกกาหน้าขัด ไม่ลายไม่ลาย <laughs> ลูกค้าทักนะว่าเฮ้ยไม่เจอกันตั้งนาน ไม่แก่เลยไอ้ที่ไม่ลูกไม่แก่นี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือทรงผมอะมันตัดได้ทรงเดียวถูกไหม ก็คือมันก็หัวโล้นๆอยู่เงี้ยแต่ก่อนมามันก็แบบนี้มาเจอตอนนี้มันก็แบบนี้ <laughs>
พี่มันจะมีเทาเข้มกว่านี้ไหม
ถ้าเทานี้มีเทาเดียวเลย เทาแลมโบตัวนี้เลยมีแค่เทาเดียวถ้าเป็นเข้มเข้มกว่านี้มันจะเป็นสมัยแต่ก่อนนานแล้วประมาณสัก2 ปี 3 ปีแล้วเป็นเงินเซอร์แมทตัวนั้นน่ะ จะคนละเทาอันนั้นเทาเข้มกว่าแต่ปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นเทานี้เลย เปิดได้เลยครับเปิดได้เลยลองนั่งได้เลยครับ
มาแล้วมาดูเลย
ที่รูปที่ส่งให้ดูตัวเปลี่ยนแค่แม็กเฉยๆไม่ได้โหลดเนาะ
ไม่
ครับ
ไม่ชอบครับ
อ๋อโอเคครับ
ชอบแต่เปลี่ยนแต่อย่างเดียว
ครับได้แล้วคันเก่ากี่โลแล้วครับ
โอ้เป็นล้านกว่าแล้วเป็นล้านกว่าแล้ว
ฮะ โอ้
อีก3 เดือน 4 เดือน
3 เดือนก็เสร็จแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าเก่าเดี๋ยวดูโปรโมชั่นดีๆให้
เดี๋ยวก็จะมาออกอีกคันมาอีกไหม
เนี่ยเทานี่เทาอะไรพี่
นี่เทาเดียวมีเทาเดียวเลย
เทานี้ใช่ไหม
เทาเดียวนี่แหละใช่เทานี้เลย
อ๋อ
เป็นเทาคือเขาแต่งรูป
ใช่แล้วมันก็สวย
ครับ มันก็เลยดูเข้มกว่าปกติ
เอาเซ็ตไม่เตี้ยเซ็ตสูง
ตัวนู้นแซดสูงครับตัวนี้แซดเตี้ยคือจะเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าจะแตกต่างแค่ตัวถังของรถที่มันกว้างกว่ากันนิดนึงแล้วก็ตัวล้อแค่นั้นส่วนพวกออปชันต่างๆก็คือจะเหมือนกันทั้งหมดเลย
อันนี้มันยิ่งเล็กอย่างงี้เนาะธรรมดาเนาะ
ตัวไหนครับ
ตัวใหญ่
ตัวนั้นจะเป็นแม็ก18
สูง ไฮแลนเดอร์นะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแม็ก16
อะไรก็ต้องถามราคาค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวทำราคาให้ดูเดี๋ยวดูราคาดูอะไรไปก่อน
พี่จ๋าจะเอาคันสีขาวไปส่งใช่ไหม
คันสีดำข้างหลังลูกค้าอยู่สารคาม
เอาขึ้นรถไป
ครับ ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบ มีเวลาดูก่อน แจ้งลูกค้าแล้วว่าจะออกจะประมาณสักไม่น่าเกินเที่ยง
นี่เองเนาะ
ครับใกล้ๆได้ครับเดี๋ยวเชิญข้างในเลยครับมา
มาดูราคา
สี่คนมาห้าคน โอ้โอเปอเรเตอร์ลูกค้าจะมาไหมเนี่ย
มาสิอาจจะช้านิดนึง
ล องโทรถามซิว่าไปผิดโชว์รูมหรือเปล่า
เดี๋ยว
<laughs> บอกว่าจะมาเลยมาจะมา4:30 5 โมงนี่จะ5 โมงแล้วเนี่ย แอร์มีทุกห้อง ลูกค้ามาทั้งหมด ลูกค้านั่งข้างนอกหรือข้างในดีฮะ ลูกค้านัดไว้ลูกค้ามาดูรถ ลูกค้ามาห้า ได้ เดี๋ยวเชิญด้านในก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้เพิ่มให้ ด้านในเลยด้านในเลย
มาเยอะเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เยอะไม่เยอะกำลังดีเดี๋ยวด้านในเลยนะครับเดี๋ยวเก้าอี้เพิ่มให้
อย่าลงนะคะ
ได้โอเคได้
เดี๋ยวค่อยลงวันมารับ
แต่ลงมาดูรถเฉยๆได้ใช่ไหม ดูรถลงได้ใช่ไหมแต่ว่าจองนี่อย่าเพิ่งลง
ได้
โอเคได้
อันนั้นเขามารับแล้วเห็นไหมสวยอยู่
มารับก่อนแล้วค่อยลง
ได้อย่างนั้นพิมพ์เป็นข้อความเฉยๆก็ได้ขอบคุณลูกค้าเก่าที่มาจอง <laughs> เดี๋ยวยืนหน้ารถเลยยืนหน้ารถเลย
เอ้ยเขา
ยืนหน้ารถเลยนะครับผม ขอพี่ตวนเชิญเลยครับ ถ่ายแค่นี้อีกคนนึงไง เอาแค่ใบจองก็พอครับ โอเค มองกล้องนะครับผม เดี๋ยวล่วง <laughs> โอเคมองกล้องนะครับผม1 2ครับ1 2กดไลค์ครับผม โอเค1 2 1 2เรียบร้อยครับผม แล้วก็เดี๋ยวไฟแนนซ์เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยว
เดี๋ยวกดไลค์มีส่วนลดไหมยกนี้เมื่อกี้มีส่วนลดบ้างไหม
มีแน่นอนมีแน่นอน
อยู่กับพี่ตายแล้วไม่ต้องห่วง
มีเสื้อแถมให้ด้วย ก็เดี๋ยวฝั่งนู้นก็จะเป็น เซลเหมียว
วันจันทร์ใช่ไหมพี่
วันจันทร์เดี๋ยวไฟแนนซ์โทรหา อย่าลืมบัตรประชาชนนะส่งบัตรประชาชนให้พี่ต่ายเบอร์โทรมีแล้ว เนี่ย แม็กที่ส่งให้มันจะเป็นทรงนี้เลย ใช่ไหมแต่ว่าเป็นสีเทาเป็นสีกัน
จ้ะ เดี๋ยวให้เขาเลือกอีกทีก็ได้เดี๋ยวส่งให้อีกที
ได้ แล้วก็ส่งมา ของคุณพี่ทวนเจริญรำนะครับคนนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่ออกรถกับพี่ต่ายไปตั้งนานแล้ว เฮ้ยแม็กคันนี้คุ้นมากเลยมันเราเคยถ่ายไปแล้วแม็กรุ่นเนี้ย เกรด S ครับผม เดี๋ยวรีบดำเนินการให้ครับผม อ่ะ ก็ เดี๋ยวเอาเจ้าตัวเกรด L คันนี้ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับของคุณพี่ถนอมเดี๋ยวจะออกตอนนี้แหละครับผมแจ้งลูกค้าออกไม่เกินเที่ยงก็ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง เอาสัก 39 เนาะเลิกดี เอาเลิกให้ลูกค้าฝั่งนู้นเซลเหมียวก็กำลังถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวเราจะรอ ดอกไม้ของเซลเหมียวฝั่งนู้น <laughs> คือเราจะรอเอาโบแดงไปไงเรื่องของเรื่อง <laughs>